เรามาดูเรื่องกล่อง ชันโรง ไม่ว่าจะพันตัวเล็กพันตัวใหญ่ หลักการเดียวกันหมดนะครับ กล่อง จะต้องไม่มีแสงไม่มีรูไม่ว่าจะเป็นผึ้งโพรง หรือชันโรงนะครับ จะต้องถูกปิดสนิททั้งหมดนะฮะไม้แตกก็ไม่เป็นไรนะครับไม้แตกไม่เป็นไร แต่แตกแล้วอุดทำให้เรียบร้อย นะครับ เจ้าไหนที่ไม่ทำให้อุดอย่าไปซื้อครับส่องมา ดู จะต้องไม่มีรูไม่มีแสงเข้า หลักการไม่ว่าจะผึ้งโพรงหรือชันโรง หลักการเดียวกันหมดครับ อันนี้อุดหมดนะฮะเรียบร้อย นะฮะ คือมันถ้าชันโรงมาอยู่ มันก็จะช่วยเขาได้เยอะตรงที่ว่าเขาไม่ต้องหาขี้ชันมาอุด แล้วอุดให้เขาเสร็จเรียบร้อย การที่ชันโรงเสียเวลาไปหาขี้ชัน มาอุดรูต่างๆเนี่ยถามว่าเขาสิ้นเปลืองพลังงานเยอะ แล้วก็เสียน้ำหวานเสียตัวงานไปเยอะครับในการที่จะต้องอุด เพราะฉะนั้น เจ้าไหนผลิตแล้ว เก็บงานไม่เรียบร้อยก็อย่าไปซื้อครับเพราะว่า เป็นภาระของเรา เป็นภาระของชันโรงกล่องผึ้งจับส่องดูเลยครับแสงเข้าไม่เข้าถ้ามีแสงเข้า เจ้านั้นอย่าไปซื้อครับ แตกต้องอุดครับผมก็บอกว่าไม้แตกเนี่ย ได้ ครับแต่แตกแล้วอุดให้ลูกค้าให้เรียบร้อยของผมไม่มีนะ ไม่มีครับไม่มีรอย ไม่มีนะฮะ มันถูกเก็บหมดไง ข้างในด้วยนะ ส่องยังไงก็ไม่มีแสงเข้านี่เวลาชันโรงเข้ามาอยู่ปุ๊บ เขาก็จะมีเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรังค้นหาน้ำหวานสร้างขี้ชัน ไม่ต้องมาอุดไม่ต้องมาเสียเวลาที่ไปคาบมาอุดครับเขาตัวนิดเดียวตัวเท่าแมงหวี่แมงวัน กว่าจะอุดได้หมดเนี่ยอาจต้องใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้น ผู้ผลิตกล่องชันโรงจะต้องมีเรียกว่า มีสามัญสำนึกเลยว่าจะต้องจัดการไปให้เรียบร้อยเพราะว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยบางทีเขาก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนเรา นะ ไม่มีนะถ้าปิดก็คือทึบ 100% นะฮะ เสร็จแล้ว อันนี้เป็นกล่องที่จะเตรียมส่งลูกค้า ก็ต้องทาฟีโรโมนไปให้เขาแล้วครับ ผมไม่ได้ฉีดพ่นนะ ทาทั้งกล่อง คือบางคนเนี่ยถามว่าทำไมของผมเนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ยทำไมของลุงมันดูดีจังทำไมมันเข้าเยอะทำไมมันมีเยอะแยะ เนี่ยครับ ผมไม่ได้ฉีดแค่ปิดสองปิดเนี่ย <laughs> เวลาเราทำงานจริงเวลาเราลงภาคสนาม มันก็แตกต่างจากวิชาการเนาะ แม้กระทั่งฟีโรโมนการทำของผมก็ยังไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย นี่แหละ บางคนบอกของผมในราคามันสูงจัง แต่ไม่ดูว่าสิ่งที่เราทำมันแตกต่างจากชาวบ้านขนาดไหน แล้วก็ ที่เราทำไปให้เนี่ยมันจะพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จ กับอีกบางคนเป็นช่างคอกวัวครับ เอาไม้มาตอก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 ไม่ใสไม่ขัด ความสะอาดไม่ได้ความสะอาดในรังไง โอ้ พอซื้อถูกแล้วมันจะไปเป็นภาระกับเราซึ่งเป็นคนเลี้ยงเนี่ยสมมติว่าคุณเห็นราคาเจ้านู้นถูก เวลานี้ถูกเยอะซื้อมาเลย พอเสร็จแล้วภาระมันมาตกอยู่กับเราต้องไปหาซื้อฟีโรโมนต้องไปหาอุดนู่นอุดนี่ คือต้องอุด ต้องแก้ไขสารพัดอะ ตอนนี้มันก็จะเหมือนที่ผมบอกแหละ จากของถูก มันจะกลายเป็นแพงแหละ เป็นแพงก็เสียเวลาแล้วก็เหนื่อยยาก ผมที่บอกบางครั้งคนดูแต่ของถูกไง แต่ไม่ได้ดูผลลัพธ์ที่ได้อย่างผมเนี่ยผมทำงานเนี่ย ผมยืนยันผมเล็งไปเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้ มันควรจะออกมาดีอะ ที่ชัน นี่เตรียมส่งลูกค้าอยู่แล้วไง คืออันเนี้ยมันเป็นไม้เก่ามากๆเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องพ่นไม่ต้องพ่นรังก็ได้ครับ ใช้ไม้เก่ามาทำไงไม้เก่า40-50 ปี100 ปีมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะ บ้านเก่าสมัยนี้ยังเป็นบ้านไม้อยู่นี่ มันก็น่าจะ70-80 ปีนะประมาณนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นมันเก่าแก่กรุบกรับมันไม่มีกลิ่นไม้แล้ว ก็แค่อภิชันทาไว้ ตามมุมเนี่ยพอแล้ว อันนี้จะเป็นแบบ2กล่องแยกน้ำหวานเนาะ ก็คือส่วนใหญ่เขาจัดการเองแหละเราไม่ต้องเราแค่เตรียมพื้นที่ให้เขา โอเค นี่ครับพอปิดปุ๊บมันจะมืดมิดสนิท ที่ทาไปนี่มีกลิ่นของชันโรงทั้งนั้นนะฮะ แล้วมันจะติดแน่นทนนานอยู่นี่แหละ ซึ่งมันต่างจากฟีโรโมนท้องตลาด <laughs> แต่ไม่มีขายนะครับ เพราะว่าต้นทุนมันแพง ก็ได้แต่เอาไว้ใช้บริการลูกค้าที่ซื้อกล่องชันโรงอย่างเดียว คือถ้าซื้อเนี่ย ทำอย่างนี้ไป แต่ก็ต้องดูเนี่ยบางอันผมก็ไม่ได้ทำ บางอันก็คือวางราคาถูกนะ สำหรับคนที่เขามีอย่างคนบางคนเนี่ย เลี้ยงชันโรงอยู่แล้วต้องการกล่องเพิ่ม ซึ่งเขาไม่ต้องการอะไรมากมายเขาต้องการแค่กล่องเปล่าๆเพราะเขามีทรัพยากรในการทำงานอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ๆผมก็แนะนำให้ซื้อไอ้ที่ผมทำไปเสร็จเรียบร้อย เนี่ยครับนี่คือการจัดการ ทีนี้ <coughs> กล่องนี้มันใหญ่อย่างเงี้ย เราใช้ถุงร้อนก็ได้ครับถุงร้อนผ่าแล้วก็คลุมไว้เลยแล้วก็เอาสกอตเทปปิด มันจะได้ ปิดสนิทอยู่เลยไง ครับเท่านี้ก็จบแล้วครับรับเนี่ยไปถึงก็คือเอาถุงร้อนน่ะปิดฝาข้างบน จบยกไปตั้งได้เลยครับ เพราะว่า ทั้งขี้ชันทั้งชันโรงทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ย โอ้ย มันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วไงก็แค่รอเวลาให้มันล่อถ้ามันมีเดี๋ยวมันก็มาเข้า ถ้ามันไม่มีตัว <laughs> ให้ดียังไงมันก็ไม่เข้าเนาะ <laughs> พูดยากลำบากอย่าเอาไปตากแดดนะครับตั้งในร่มใต้ต้นมะพร้าวร่มเย็นๆเอาไปตากแดดกันโอ้ไม่เข้าหรอกครับมันร้อน คือมันก็รู้ขี้พอตากแดดก็ขี้ชันที่มันหามามันจะละลาย พอมันละลายแล้วตัวงานมันก็ตายไงเพราะว่าขี้ชันที่หามาเนี่ย พอมันละลายไปที่พื้นตัว ขี้ชันไอ้ตัวงานมันเดิน มันก็ติดขี้ชันตายเท่านั้นเอง แล้วมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นกล่องไม่จำเป็นต้องไปเอาตากแดดครับตั้งไว้ในร่มตรงไหนก็ได้เดี๋ยวมันบินออกไปหากินเอง ผมก็ตั้งอยู่ข้างหลังเนี่ยเลี้ยงอยู่ข้างหลังบ้านเลี้ยงอยู่ข้างหลังที่ผมทำงานเนี่ย เช้ามาก็มันก็บินบื้อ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 ออกไป หากินเอง อ่ะ เท่านี้ก็พร้อมส่งแล้วครับโอเคเนาะเข้าใจกัน